ไขข้อสงสัยทำไมปี 2568 มะม่วงถึงออกผลผลิตเยอะเป็นพิเศษ ปี 2568 นี้หลายคนคงสังเกตเห็นว่ามะม่วงและพืชผลผลิตการเกษตร มีผลผลิตออกมาอย่างล้นหลามในหลายพื้นที่จนบางครั้งก็มีคำถามว่าทำไมปีนี้มะม่วงถึงออกเยอะกว่าทุกปี คำตอบนั้นไม่ได้มาจากเหตุผลเดียว แต่เป็นผลรวมของหลายปัจจัยที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโต และการให้ผลผลิตของมะม่วงเรามาดูกันว่า ปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้าง 1. สภาพอากาศที่เป็นใจ หนาวถึงใจมะม่วงชอบ หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องและยาวนานในช่วงปลายปี 2567 ต่อเนื่องมาถึงต้นปี 2568 โดยเฉพาะในภาคใต้ของประเทศไทยที่ปกติจะไม่หนาวจัดแต่ปีนี้กลับมีอุณหภูมิต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญความหนาวเย็น เช่นนี้เป็นเสมือนสัญญาณ ที่กระตุ้นให้ต้นมะม่วงเกิดการสะสมอาหารอย่างเต็มที่ และพร้อมที่จะออกดอกติดผลได้อย่างสมบูรณ์ต่างจากปี 2567 ที่อากาศร้อนจัด และฝนทิ้งช่วงทำให้มะม่วงออกดอกน้อย และผลผลิตไม่เต็มที่ 2. ปริมาณน้ำฝนที่เหมาะสม หล่อเลี้ยงลำต้นให้สมบูรณ์ นอกจากอากาศหนาวแล้วปริมาณน้ำฝนที่กระจายตัวอย่างเหมาะสมในช่วงปลายปี 2567 ก็มีส่วนช่วยอย่างมากแม้บางช่วงจะมีฝนตกหนัก แต่โดยรวมแล้ว น้ำฝนได้ช่วยหล่อเลี้ยงต้นมะม่วงทำให้มีการสะสมอาหารได้อย่างเพียงพอ ส่งผลให้ต้นมีความสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมสำหรับการออกดอกและติดผลที่ดีในปีถัดมา 3. การพักต้นของมะม่วง ปีที่แล้วพักปีนี้จัดเต็ม สำหรับสวนมะม่วงบางแห่งที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวนในปี 2567 ทำให้มะม่วงติดผลน้อย หรือไม่ติดเลยก็กลายเป็นโอกาสดีที่ต้นมะม่วงได้พักตัว อย่างเต็มที่การพักตัวนี้ทำให้ต้นมะม่วงสามารถฟื้นฟูสภาพ และสะสมอาหารได้มากขึ้น เมื่อเข้าสู่ปี 2568 ที่สภาพอากาศเอื้ออำนวยต้นมะม่วงเหล่านี้ จึงพร้อมที่จะให้ผลผลิตได้อย่างเต็มศักยภาพชดเชยกับผลผลิตที่ขาดหายไปในปีที่แล้ว 4. การดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกร หัวใจสำคัญของผลผลิตคุณภาพ แน่นอนว่าปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือความเอาใจใส่ของเกษตรกรในปีที่ผ่านมาราคามะม่วงค่อนข้างดีทำให้เกษตรกรมีกำลังใจ ให้ความสำคัญกับการดูแลบำรุงรักษาต้นมะม่วงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ย หรือการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างถูกวิธีการจัดการที่ดีเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพและปริมาณของผลผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สรุป การที่มะม่วงออกผลผลิตเยอะกว่าทุกปีในปี 2568 จึงเป็นผลมาจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของสภาพอากาศ ที่เอื้ออำนวยการจัดการน้ำที่ดีการพักตัวของต้นมะม่วง และความทุ่มเทของเกษตรกรปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรามีมะม่วงอร่อยๆ ให้ได้รับประทานกันอย่างจุใจในปีนี้ ปีนี้คุณได้ชิมมะม่วงพันธุ์ไหนไปแล้วบ้าง และคิดว่ามะม่วงปีนี้รสชาติดีกว่าเดิมไหม